รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัททีไทม์วิชั่นจำกัด เสนอรายการ กฎหมายสบายสไตล์ธนา สนับสนุนโดย PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท.สวัสดีค่ะพบกับแป้งในรายการกฎหมายสบายสไตล์ธนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องราวของกฎหมายได้ง่ายๆในแบบฉบับของอาจารย์ธนานั่นเองค่ะและวันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมทางบ้านมาอยู่กันที่ River Wine Resort and Restaurant นั่นเองนะคะบรรยากาศข้างในขอบอกนะคะว่าคงจะสวยงามมากๆเลยค่ะแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะอาจารย์ธนามาเช่นเคยนะคะแต่ก่อนที่แป้งจะพาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปคุยกับอาจารย์ธนาวันนี้เราก็มีนัดสำคัญนะคะกับหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษเขาจะเป็นใครตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แป้งก็นั่งอยู่กับหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานั่นเองพี่แอฟค่ะสวัสดีค่ะพี่แอฟ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องให้พี่แอฟเนี่ยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อซีนนท์โชคมนสุขนะครับชื่อเล่นชื่อแอปนะครับเป็นผู้ดูแลร้าน
ค่ะ
River Wine นะครับผม
เดินเข้ามาเนี่ยพี่แอฟค่ะบรรยากาศร้านสวยงามมากอยากถามเลยที่ร้านแห่งนี้เนี่ยตกแต่งสไตล์ไหนคะ
เป็นสไตล์ modern นะครับออกจีน
แล้วแป้งสังเกตเห็นว่าที่ร้านเนี่ยแบ่งเป็นหลายโซนมากเลยมีเป็นโซนไหนบ้างคะพี่แอฟ
ๆก็จะมีโซนบาร์ไวน์นะครับโซนริมน้ำแล้วก็มีห้องคาราโอเกะ
ค่ะ ก็ถือว่าใครจะมาแบบทานข้าวสวีทกันสองคนก็ได้หรือว่ามาเป็นกลุ่มเป็นคณะก็ได้
ได้ครับผม
ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นบรรยากาศเนี่ยสวยงามมากเลยร้านนี่ก็คือขายอาหารสไตล์ไหนอะคะพี่แอฟ
สไตล์ยุโรปแล้วก็สไตล์จีนครับอาหารไทยจีน
ก็คือเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ต้องโทรมาจองล่วงหน้าไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับจองริมน้ำอย่างเงี้ย จะเต็มบ่อย
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะแวะเวียนมาผ่านมาแถวนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าที่ร้านอาหารแห่งนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครจะมากันเป็นคู่ๆก็ได้หรือว่าจะมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเนี่ยก็มาร้องคาราโอเกะก็ได้นะคะขอบคุณพี่แอฟมากที่มาคุยกันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะพี่แอฟ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะอาจารย์ธนามารออยู่แล้วนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าอาจารย์จะเตรียมเรื่องราวอะไรมาคุยกันนะคะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมแล้วไปพบกับอาจารย์ธนาค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แป้งก็นั่งอยู่กับอาจารย์ธนาเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแป้งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ค่ะวันนี้แต่งตัววัยรุ่นมากเลยนะคะ
ครับวัยรุ่นทุกวันฮะ
บรรยากาศ ร้านก็เก๋ๆชิคๆแบบนี้
<laughs> ก็ร้านนี้กำลังดังฮะนะฮะก็ส่วนใหญ่คนมาก็จะวัยรุ่นเราก็ทำตัวกลมกลืนนะ
ค่ะ อาจารย์ก็วัยรุ่นอยู่นะคะแต่หลายๆคนอาจารย์ค่ะบางทีเนี่ยกินดื่มเนี่ยบางทีก็กินเยอะไปมากไปก็อาจจะทำให้เกิดขับรถขับราอุบัติเหตุได้นะคะห
<laughs> ครับ
รือว่าบางทีกินแล้วก็อาจทะเลาะเบาะแว้งกันในร้านก็มีเยอะแยะเหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวนี้เวลาดื่มสุราแอลกอฮอล์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาบางร้านนะคุณแป้งเขามีรับจ้างขับรถกลับบ้านนะ
ค่ะ จริงเหรอคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมเวลา
ค่ะ
จะไป งานไปปาร์ตี้นอกสถานที่ใช่ไหมฮะหนึ่งก็คือเมาแล้วขับเนี่ยไม่ได้นะ
ค่ะ โอ้ยไม่ได้เลยค่ะ
สองก็คือถ้าเมาแล้วก็กลับแท็กซี่มีทางเลือกนะหนึ่งให้คนมารับกลับแท็กซี่
อืม ค่ะ
หรือร้านบางร้านเนี่ยเขามีบริการคนขับรถให้ไปส่งเราถึงบ้าน
ค่ะ โอ้สุดยอดมากๆค่ะ
อย่าขับเองเลยครับนะครับเพราะว่าอันตราย นะฮะเพราะว่าเราครองสติไม่อยู่ครองสติไม่ได้นะฮะเราคนเดียวอาจจะทำให้คนอื่นนะฮะซึ่ง ใช้ถนนร่วมกับเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเขาไม่เคยรู้จักเรามาก่อนเลยอาจจะประสบอุบัติเหตุจากการกระทำของเราก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ที่สำคัญก็คือขับไปแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ด่านเยอะครับเป็นดอกเห็ดเลยนะฮะ
เยอะมากค่ะอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาขับไปก็เจอด่านนะฮะก็เมาแล้วขับนะฮะก็จะมีความผิดตามกฎหมายนะฮะมีโทษจำคุกถึง1 ปีนะ
อืม
และต้องไปทำงานสาธารณะด้วยนะฮะ
ค่ะก็ในวันนี้อาจารย์จะมาคุยกับแป้งและคุณผู้ชมในเรื่องของอะไรดีคะ
ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์สุรานี่แหละจริงๆแล้วสุรามันก็มีคู่โลกนี้มานานแล้วมีมาโหนานมากนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งดื่มแล้วอาจจะทำให้ชีวิตสดใสสองดื่มแล้วก็เลือดมันสูบฉีดนะฮะในฝั่งยุโรปที่อากาศหนาวโอ้โหถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็บางทีเลือดมันก็ไม่ไหลเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พอประมาณนะฮะเมื่อก่อนเขาก็ดื่มกันที่บ้านไม่ได้เดือดร้อนใครไงต่อมานะคนไม่ค่อยรับประทานอาหารที่บ้านไงมันก็ไปดื่มข้างนอกก็คือดื่มร้านอาหารมันก็ต้องออกกฎหมายควบคุมนะฮะการนะฮะเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในประเทศเพื่อให้เกิดความสงบสุขนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะก็พูดถึงเรื่องของสุราแอลกอฮอล์นี่ก็ถือว่าคนไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะอาจารย์ดื่มกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสุราและก็แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะเพราะว่าถือว่าคนไทยเนี่ยก็เป็นชาติที่ดื่มสุราไม่แพ้ชาติอื่นในโลกเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวพักกันสักแป๊บหนึ่งเจอกันในช่วงหน้าค่ะ
อืม <laughs>
กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุล กลับมาอยู่กันในช่วงของกฎหมายน่ารู้กับอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้คุยกันเกริ่นไว้ในเรื่องของสุราแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ
อืม ครับผม
ต้องถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะว่าในบ้านเราเนี่ยมีกฎหมายอะไรเกี่ยวกับสุราบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วนะฮะกฎหมายก็จะมีพรบสุราซึ่งมีมานานแล้วนะฮะก็สองพรบควบคุมนะฮะเครื่องดื่มการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีพรบเด็กนะครับแล้วก็มีพระราชบัญญัติจราจรนะครับแล้วก็มีพวก
ค่ะ
ประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งก็จะได้ระบุหรือกล่าวถึงพวก
อืม
เกี่ยวกับสุราหรือแอลกอฮอล์นี้คำว่าสุราก็หมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
ทีนี้บ้านเราก็จะมีสุราที่ สุราแช่นะฮะก็คือมีวิธีการทำนะเหมือนเหล้าแช่อะไรต่างๆนานาก
ค่ะ อืมค่ะ
็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสุราที่ไม่ได้กลั่นออกมานะฮะสองสุรากลั่นก็คือสุราที่ผ่านกระบวนการการกลั่นออกมานะครับอย่างเช่นเดี๋ยวนี้เรามีโรงกลั่นสุราใช่ไหมฮะก็ต้องไปต้มไปอะไรแล้วออกมาเป็นืใสๆอะไรทำนองนั้น
ไม่ได้กลั่นค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ
ถ้าพวกแช่น้ำมันจะไม่ใส นะที่เราบอกเห็นก็แช่น้ำจะไม่ใสน้ำจะขุ่นๆออกมาจริงๆแล้วพรบสุราเนี่ยนะฮะก็คือใครที่จะจำหน่ายก็ต้องมีใบอนุญาตขายเหล้าเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเปิดร้านอาหาร
อ๋อ อืม ค่ะ
นะฮะคุณต้องมีใบอนุญาตอย่างเช่นใบอนุญาตให้ขายนะฮะสุราใบอนุญาตให้ขาย
ค่ะ
บุหรี่อะไรพวกนี้ก็กฎหมายเขาจะควบคุมหมดนะฮะเป็นวิธีการหนึ่งที่รัฐนะฮะจะต้องออกใบอนุญาตควบคุมเพื่อให้รู้ว่ามีการ
อืม ค่ะ
จำหน่ายที่ไหนบ้างแล้วก็สถานที่จำหน่ายเหมาะสมไหม
อืม
นะใกล้วัดใกล้โรงเรียนอะไรหรือเปล่าเขาก็มาดูถ้าใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้สถานศึกษาอะไรหนึ่งเขาก็ไม่ให้ขายหรอก
ค่ะ ไม่ได้ใช่ไหมค่ะ
นะฮะ นอกจากนั้นแล้วก็จัดเก็บภาษีด้วยนะฮะเพราะว่าการที่จะผลิตสุราเนี่ยก็ต้องได้รับใบอนุญาตนะครับแล้วก็ผลิตออกมาแล้วเนี่ยก็ควบคุมการเสียภาษีพรบสุราก็กำหนดแบบไว้เป็นเรื่องแบบนั้นสุราออกมาใหม่ๆนี่ก็กำหนดเรื่องการขายสุราการผลิตสุรานะครับถ้าผลิตเหล้าเถื่อนผลิตไม่ขออนุญาตอะไรเงี้ยนะฮะไม่เสียภาษีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยก็จะมีความผิดตามพรบสุรานะฮะหนึ่งก็มีพรบควบคุมการขายแอลกอฮอล์
ค่ะ
คือแอลกอฮอล์ก็คือสุราตามพรบสุราเพราะฉะนั้นเขาก็จะหนึ่ง เวลา
ค่ะ
นะฮะเขาก็จะบอกแล้วว่านะฮะ ในสถานที่ที่จำหน่ายสุรานะฮะแล้วก็ขอใบอนุญาตนะตามพรบสุรานะจะขายได้ในเวลาใดบ้าง
อืมค่ะ
นะฮะเพราะเขากำหนดไว้แล้ว11 นาฬิกาคือตอนเช้าไปถึง 14 นาฬิกา นะแล้วก็ 17 นาฬิกาไปถึง 24 นาฬิกา
คือเป็น2ช่วงเวลาเหรอคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเขาจะให้กำหนดให้ขายช่วงแบบนี้แค่นั้นเองต่อไปก็คือว่ากำหนดสถานที่
ค่ะ
นะฮะก็คือสถานที่เนี่ยฮะก็คืออย่างเช่นในสถานศึกษาไปดื่มสุราไม่ได้
ค่ะ
ในวัดในวาก็ไปดื่มสุราไม่ได้ในที่สาธารณะอย่างเช่นสวนสาธารณะเนี่ยเขาไปออกกำลังกายเนี่ยแหมบางคนไปปิกนิกเลย
อืม อืม <chuckles>
นะเอาหมอนเอา
นะ ปูเสื่อเรียบร้อยค่ะ
เสื่อไปวางแล้วโอ้โหเหล้าวางป้าบเขาให้นะฮะส่วนราชการต่างๆนานาเขาก็จะห้ามดื่มสุรา นอกจากนั้นแล้วนะในท้องถนนเนี่ยในทาง
ค่ะ
ก็ห้ามดื่มสุรา
อืม
นอกจากนั้นแล้วในรถบนรถเราเนี่ยรถส่วนตัวเรานะฮะหรือรถสาธารณะที่วิ่งในทางเนี่ยก็ห้ามนี่หมายถึงว่าไม่ใช่ห้ามคนขับนะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่นั่งก็ห้าม นะฮะเมื่อก่อนแหมทัวร์ชิงจับไปมาจึงจับจึงจับจึงจับแหม
จะ เห็นอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมฮะโอ้โหดื่มมันเมากันเละเทะเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเป็นผู้โดยสารก็ไม่ได้หรือนะฮะเราขับรถส่วนตัวไปเพื่อนนั่งข้างๆนะขับรถไปในถนนสาธารณะ
อืม
เพื่อนก็ดื่มเบียร์ดื่มอะไรไปเนี่ย
ไม่ได้เหมือนกันฮะ
นะครับก็ไม่ได้นอกจากนั้นแล้วในวันพิธีทางศาสนาที่วันพระใหญ่ๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันมาฆบูชาวันวิสาขะวันเข้าพรรษาเนี่ย
อืม
นะเขาก็ห้ามขายเลยนอกจากนั้นแล้วนะครับกฎหมายก็ได้บัญญัติไปถึงเยาวชนด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเยาวชนก็หมายถึงว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า18เนี่ยนะก็คือผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาก็ห้ามขายให้กับบุคคลที่อายุต่ำกว่า20ปี
ค่ะ
นะก็คือเมื่อก่อนผู้ใหญ่ชอบใช้เด็กอ่ะ
ใช่ใช่ว่าเอาตังไปซื้อให้หน่อยนะคะ
ไอ้หลาน ไอ้ลูกนะตังไปหน่อยไปซื้อเหล้าให้พ่อหน่อยไปซื้อเหล้าให้ลุงหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไงมันขายให้เด็กนี่ไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับเขากำหนดนะว่าคนที่จะขายให้นอกจากเป็นต่ำกว่าอายุ20แล้วคนที่อยู่ในขณะที่มึนเมาอ่ะเขาจะไม่ขายให้แล้ว
อืม
นะฮะ
ค่ะก็เห็นมีเป็นคลิปค่ะอาจารย์กำลังเขาบอกโอ้เขาแชร์กันเยอะมาก
ครับ
แล้วเป็นคลิปคนเมานะคะแล้วก็เข้าไปจะต้องการจะซื้อสุราในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะแล้วก็เลยเวลาแล้วอาจารย์พนักงานก็ไม่ขายให้นะคะ
ครับ ไม่ขายที่พนักงาน
แล้วก็บอกโอ้ยยังไงก็จะซื้อเมาแล้วจะซื้อเอาวางตังเลยแล้วก็หยิบออกไปค่ะอาจารย์
ก็คือว่าเขาไม่ขายให้เพราะว่าถ้าเขาขายแล้วคนขายมันจะผิดไง
ค่ะ อืม
คนซื้อก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะฮะแต่ถ้าคนซื้อเนี่ยเอาเหล้ามาแล้วกินในบนถนนเนี่ยคนซื้อก็จะผิดนะฮะ
ค่ะ อืม
มันนะครับการที่เขาไม่ขายให้ก็ถูกแล้วแต่การไปข่มขู่เขาอ่ะบังคับเขาอ่ะอาจจะมีความผิดฐานความผิดต่อเสรีภาพนะอยู่เขาอยู่ในภาวะขัดขืนได้นะเขาบอกขายมาเอามาเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ น่ะเอามาเอามาไม่ได้นะคะอาจารย์
นะฮะ แล้วบังคับอีกแล้วดีไม่ดีเอาเหล้าไปนะแม้ว่าวางตังแต่เจตนาทำอย่างนี้เดี๋ยวจะมีความผิดฐานชิงทรัพย์ฐานลักทรัพย์อีก
ค่ะ ก็คุณผู้ชมคะวันนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์ในเรื่องราวใกล้ตัวมากๆนะคะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสุราและแอลกอฮอล์นั่นเองผมว่าคุณผู้ชมนะคะก็คงจะปฏิบัติตัวได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะในการดื่มการกินหรือว่าการซื้อนั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้ช่วงต่อไปของรายการมารออยู่แล้วนะคะไปเลยค่ะ กฎหมายป้ายแดงตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียว สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยู่กับแป้งและอาจารย์ธนาในช่วงกฎหมายป้ายแดงตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียวค่ะช่วงนี้อาจารย์คะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องราวของกฎหมายสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะในปัจจุบันเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะที่หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ดำเนินกิจกรรมใดๆที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งแป้งอยากจะรู้นะคะว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อมมีกฎหมายรองรับไว้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับผม จริงๆแล้วก็มีกฎหมายรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
2550 นะก็กำหนดในเรื่องของการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนี่แหละนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนมีพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเรื่องของภาครัฐเนี่ยนะที่จะเข้าไปดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นบริการสาธารณะนี่มีส่วนสำคัญมากนะฮะเวลารัฐจะทำโครงการไม่ว่าโครงการเล็กโครงการใหญ่แม้ว่าโครงการนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รัฐก็มักจะไม่ฟังความคิดเห็นนะของพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่บ่อยครั้งจะมีการประท้วงนะครับมีข้อขัดแย้งมีข้อโต้แย้งนะระหว่างประชาชนในพื้นที่ที่มีผลกระทบ
อืม ค่ะ ค่ะ
จากโครงการนั้นนะกับภาครัฐอยู่สม่ำเสมอนะรัฐธรรมนูญปี
อืม
2550 เขาก็เลยบอกว่านะฮะต่อไปเนี้ยพี่น้องประชาชนส่วนงานของรัฐนะครับซึ่งมีหน้าที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วได้ประโยชน์จากธรรมชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลารัฐจะทำโครงการใดโครงการหนึ่งเนี่ยยังทำไม่ได้
ค่ะ อืม
เว้นเสียแต่ว่า จะได้รับฟังความคิดเห็นและผลกระทบของพี่น้องประชาชนเสียก่อน
อืมดีมากเลยนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมีอย่างไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วนะฮะการมีส่วนร่วมของประชาชนตามหลักสากลอาจจะแบ่งเป็น5ระดับ
ค่ะ ค่ะ
นะระดับแรกก็คือรัฐต้องให้ข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องประชาชน
อืม อืม
นะครับก็อาจจะติดไว้นะครับที่หน่วยงานของรัฐประชาชนเองก็มีสิทธิ์ที่จะขอรับข้อมูลข่าวสารนะฮะซึ่งตามพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีบัญญัติในเรื่องนี้นะครับพรบข้อมูลข่าวสารก็มีบัญญัติในเรื่องนี้เรื่องที่2ก็คือรับฟังความคิดเห็นนะจากพี่น้องประชาชนก่อนที่จะตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดประการต่อไปก็คือว่าการที่จะให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่ไหนตั้งแต่ว่าคิดโครงการรูปแบบเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะศึกษาวิจัยมาหรือยังก็ให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
ค่ะ
หรือ ขั้นความร่วมมือนะฮะก็คือว่าให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปตัดสินใจในทุกๆขั้นตอน
อืม ค่ะ
นะฮะของโครงการนั้น
อืม
สุดท้ายแล้วนะฮะส่งเสริมให้อำนาจประชาชนเนี่ย ตัดสินใจเต็มรูปแบบเลยก็คือบางโครงการถ้ามีผลกระทบ
ค่ะ
มากๆก็ให้ประชาชนมีอำนาจสูงสุดเลยก็คือการทำประชามติเลย ว่ารัฐสมควรจะทำโครงการนี้หรือไม่
อืม ค่ะ
นะซึ่งบ้านเราก็มีเขาเรียกว่ากฎหมายการลงประชามติอยู่เพราะฉะนั้นก็นี่เป็น5ระดับซึ่ง
อืม
เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะร่วมกับรัฐนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อกฎหมายเปิดโอกาสให้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับประชาชนเองเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลข่าวสารแล้วก็มีเขาเรียกว่าจิตสำนึกแบบบริสุทธิ์ไงแบบบริสุทธิ์ไงเพื่อให้
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะอาจารย์
มีการส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนส่วนรวมไม่ใช่เป็นประโยชน์ต่อคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากฎหมายเป็นเพียงเครื่องมือในการบังคับให้เกิดผล แต่สิ่งที่สำคัญคือการมีจิตสำนึกของประชาชนที่ร่วมกันถนอมรักษาและปกป้องทรัพยากรทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพย์สินอันมีค่าอย่างยิ่งให้แก่ลูกหลานของเรานั่นเองค่ะ โดยเริ่มต้นจากตัวเราเอง ครอบครัว องค์กรท้องถิ่น จนไปถึงระดับจังหวัดและประเทศชาติต่อไป ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงคุณถามมาธนาจัดให้ อเบลเลซ่าสเต็มเซลล์เพื่อสุขภาพรูปร่างและผิวพรรณที่ดีขึ้น เห็นผลไวใน 7 วัน กลับมาในช่วงของคุณถามมาธนาจัดให้นะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมทางบ้านก็จะฝากคำถามต่างๆเนี่ยมาทาง Facebook ของเรานั่นเองค่ะ ที่ www.facebook.com/ กฎหมายสบายสไตล์ธนา อาจารย์คะเขาบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากจริงๆค่ะ
ครับเราก็จะเลือกมาตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมครับนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่างในวันนี้แป้งก็ขอเลือกมาหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์อันนี้เขาบอกเขาเป็นคุณแม่ซึ่งถามเรื่องลูกมานั่นเองเขาบอกว่าตัวเขานะคะย้ายไปอยู่ต่างประเทศค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พาลูกสาวเนี่ยไป 10 ปีแล้วอาจารย์
อืม
นะคะ แล้วก็เกิดมีสามีเนี่ยทิ้งมรดกไว้ให้ลูกสาว และอยากจะถามว่าถ้าเกิดลูกสาวเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติไปนะคะ ยังสามารถจะรับมรดกได้ไหม แล้วก็ยังจะถือครองที่ดินที่เมืองไทยได้หรือเปล่าค่ะ
ก็คือก็แบ่งเป็น2กรณีแล้วกันคือขณะนี้ยังถือสัญชาติไทยอยู่นะถ้าถือสัญชาติไทยอยู่เนี่ยก็ยังคงที่จะรับมรดกแล้วก็ถือครองที่ดินได้เพราะฉะนั้นลูกสาวก็ต้องบินกลับมาเมืองไทยนะครับแล้วก็มาร้องขอต่อศาล
ค่ะ ค่ะ อืม
ขอจัดการมรดกแล้วก็รับมรดกไป
ค่ะ
นะฮะในกรณีที่ยังคงมีสัญชาติไทยแต่ถ้าเกิดว่านะฮะขณะนี้นะฮะได้สละสัญชาติไทยแล้ว
ค่ะ
นะครับอาจจะไปสมรสกับชาวต่างชาติแล้วก็ไปถือสัญชาติตามสามีนะฮะแต่ว่าเกิดมีมรดกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยถามว่ารับมรดกได้ไหมได้ก็กลับมารับมรดกได้นะครับแต่ว่าเมื่อรับมรดกแล้วที่ดินแปลงดังกล่าวนั้นต้องขาย
อืม ค่ะ ค่ะ ต้องขายเลย
เพราะว่าชาวต่างชาตินั้นผู้ที่ไม่ได้มีสัญชาติไทยจะถือครองมรดกไม่ได้เว้นแต่ว่านะครับถ้าอยู่ในประเทศไทยนานเกิน5ปีพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้นะฮะแล้วก็มีถิ่นที่อยู่ได้เสียภาษีมาโดยตลอดก็อาจจะถือครองที่ดินในลักษณะของเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่เกิน1ไร่หรือทำพวกเขาเรียกว่าฮวงซุยหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็คือเป็นที่ ทำศพอะไรเนี้ยได้นะ
อ๋อ อันนั้นสามารถทำได้ถ้าเป็นชาวต่างชาติเหรอคะอาจารย์
ทำได้ ใช่ฮะเพื่อทางศาสนานะครับ
อืม ค่ะ
นั้นนะครับก็คือทางที่ดีที่สุดผมคิดว่าก็อย่าเพิ่งสละสัญชาติไทย
อืม
นะครับก็ให้กลับมารับมรดกเสีย ให้ถูกต้องตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายเสียก่อนนะฮะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านนี้นะคะอาจารย์ธนาก็ได้ตอบคำถามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าอื่นๆที่มีปัญหาข้องใจแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายสามารถไปคอมเมนต์ไว้ได้เลย เราจะมีทีมงานที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายเนี่ยมาคอยตอบคอมเมนต์ของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ และตอนนี้ภาษาสุภาษิตกฎหมายมารออยู่แล้วไปเลยค่ะ ช่วงภาษาสุภาษิตกฎหมาย บุตรบุญธรรม การรับบุตรบุญธรรมของคนอื่นมาเลี้ยงดูเสมือนเป็นบุตรของตนเอง การรับบุตรบุญธรรมจะต้องจดทะเบียนตามกฎหมาย จึงจะก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายของบุตรบุญธรรมและผู้รับบุตรบุญธรรม โดยที่ผู้รับบุตรบุญธรรมจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี และจะต้องมีอายุแก่กว่าผู้จะรับเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย 15 ปี คุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะ วันนี้อาจารย์ธนาก็ได้มาเล่าให้เราฟังในเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็สุรานั่นเองนะคะอาจารย์ก่อนจากกันไปนะคะ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ PT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่มาตรฐานยูโร 5 จากปตทค่ะ
สถานที่สวยๆนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำนะครับก็คือร้าน
ค่ะ
River Wine Resort and Restaurant นะครับก็อยู่ข้ามสะพานพระราม 4เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะแถวปากเกร็ดมา ติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยชิลมากครับ
จะมาเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ จะมาเป็นนัดปาร์ตี้นะคะจะมีคาราโอเกะด้วย หรือว่าจะมาเป็นคู่รักสวีทสองคนก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ฮะ
อย่าพลาดนะคะ แต่ละสัปดาห์คุณผู้ชมเราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนอคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ แต่วันนี้หมดเวลาของแป้งและอาจารย์ธนาไปแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ระเบียบหรือข้อบังคับการทำงานบอกว่าทำงาน10 ชั่วโมงนี่ก็ไม่ได้
ก็เยอะเกินไปนะ
เพราะว่ากฎหมายบอกว่ามันเกินไปแล้วก็ใน8
ค่ะ
ชั่วโมงนี้ก็ต้องมีเวลาพัก1 ชั่วโมงแล้ว1 สัปดาห์ก็ต้องมีวันหยุด1 ครั้ง
อืมค่ะ
สมมติเงี้ยกฎหมายก็ถือเกณฑ์ขั้นต่ำไว้หยุดสัปดาห์ละ2 ครั้งได้ไหมก็ถือเป็นคุณกับลูกจ้าง
ค่ะ ข้อตกลงค่ะ
ถือเป็นคุณเมื่อถือเป็นคุณกับลูกจ้างเนี่ยก็สามารถทำได้
อืม